ความตายคือสัญลักษณ์ของความอยู่รอด ร่องรอยของผู้อยู่รอดที่ไม่อาจจะมองเห็น แมลงเต่าทองทะเลทรายที่พยายามหลีกเลี่ยงความร้อน ต้องโยงขาของมัน เพราะถัดจากพื้นผิวลงไปเพียงนิ้วเดียว อุณหภูมิอาจเย็นลงถึงสิบองศา ตัวเมียตัวเดียวอาจเจอศึกหนักเมื่อถูกฝูงตัวผู้เกี้ยวพา เปลือกที่หนาคือเกราะกำบังทรายที่ร้อนระอุและรังสีอุลตราไวโอเลต หนังที่หนาของกิ้งก่าทำหน้าที่แบบเดียวกัน เพื่อรับลมเย็น เจ้ากิ้งก่าใช้ลูกเล่นที่ได้ผล แกว่งเท้ากลางลมพอช่วยได้ แต่เมื่อรังสีร้อนจนทนไม่ไหวก็เหลือวิธีเดียวเท่านั้น ยามเช้าที่ชายฝั่งทะเลทรายนามิบ ไอเย็นล่องลอยมาจากทะเล ขณะที่หมอกปกคลุมสันทราย ความชื้นก็จับตัวต้นไม้ แมลงตัวหนึ่งหาประโยชน์จากอากาศที่เย็นชื้น มันยกขาหลังที่มีน้ำเกาะหยดละอองน้ำเข้าไปในปาก ในยามอัตคัดน้ำทุกหยดย่อมมีค่า เมล็ดพันธุ์หญ้าที่ปลิวมากับกระแสลม คืออาหารของบรรดาแมลงเต่าทอง และทะเลทรายยังเป็นบ้านของนักล่า สำหรับตัวต่อทราย แมงมุมคือมื้อกลางวันที่มีแปดขา ดูเหมือนเป็นการหนีที่โชคดี แต่เจ้าแมงมุมตัวชา ตัวต่อไม่ต้องรอนานเพื่อให้พิษออกฤทธิ์ นักโทษซึ่งเป็นอัมพาตหมดกำลังวังชา หลังจากหยอดไข่ใส่ร่างของแมงมุม ตัวต่อฝังร่างเหยื่อทั้งเป็นเพื่อเป็นอาหารของตัวอ่อนในยามฟักตัว มันตุนอาหารไว้ให้ลูกแต่จะทิ้งให้มันเติบโตเอง ลูกสัตว์บางชนิดรู้วิธีตั้งแต่แรกเริ่ม แมลงช้างซึ่งเป็นตัวอ่อนของแมลงมีปีก รู้วิธีขุดที่แน่นอน มันไถตัวเข้าไปในโพรงขนาดเท่าเหรียญ กรามที่แข็งแรงพ่นเม็ดทรายออกมาเป็นชุด จากนั้นก็ซ่อนตัวและรอ กับดักถูกวางแล้ว มดพเนจรตัวหนึ่งไม่ได้ตระหนักถึงอันตราย มันปีนขึ้นไม่ได้ จึงหมดหนทางหนี เจ้าสัตว์นักดักรอคอยเหยื่อรายต่อไป